วันนี้เรามีภารกิจครับภารกิจเดินตามหาซื้อหนังสือพิมพ์ครับเพราะว่าตอนนี้น้องโมเดลมีการบ้านที่คุณครูสั่งมาจากโรงเรียน คือการหารูปนายกรัฐมนตรีคนใหม่ครับจากหน้าหนังสือพิมพ์ตัดมาแล้วก็มาวางแปะบนหนังสือที่คุณครูแจกมาให้ครับ
นี่เขาเดินจับมือกันข้ามถนนนี่
โอ้ยเขาก็จะโชว์นี่ได้มาแล้วหนังสือพิมพ์
อ๋อหนังสือพิมพ์มาแล้ว
อยากจะบอกว่าเราใช้เวลาเดินตามหาค่อนข้างนานมากครับที่ตลาดเมืองเก่าเราเข้าเดินตามหาอยู่ประมาณ สี่ห้า ล้านครับเพราะร้านหนังสือหรือร้านนิตยสารเก่าๆที่เราเคยไปซื้อเนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นขายอย่างอื่นหมดแล้วเขาก็เลยแนะนำร้านสุดท้ายมาที่ร้านนี้ครับก็เลยได้หนังสือพิมพ์มาหนึ่งฉบับพอเราได้หนังสือพิมพ์แล้วเราก็รู้สึกโล่งใจครับก็เลยคิดเมนูตอนเย็นออกทันทีเลยครับเราก็เลยเดินข้ามถนนไปที่ตลาดครับไปซื้อของ เราซื้อน้ำพริกแกงเผ็ดครับแล้วก็ไปซื้อปลาดุกนั่นก็คือเมนูแกงเผ็ดปลาดุกครับเราซื้อน้ำพริกแกง ยี่สิบ บาทครับซื้อปลาดุกหนึ่งกิโลก็อย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปครับเดี๋ยวนี้การทำอาหารค่อนข้างที่จะง่ายเพราะว่าพอเราซื้อปลาดุกเนี่ยเราก็บอกพ่อค้าไปเลยครับว่าเราจะเอาไปทำอะไร ถ้าเกิดเราอยากจะเอาไปแกงเขาก็ทำชิ้นให้เลยครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะไปปิ้งเขาก็ทำเสียบไม้มาให้เราเรียบร้อยเลยครับเราก็มีหน้าที่ปิ้งอย่างเดียววันนี้เราทำเมนูแกงครับพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เลยทำชิ้นมาให้ ตอนนี้ก็ทำการยื่นหมูยื่นแมวครับแบงค์ไปหมูมาเอ้ยไม่ใช่ดิแบงค์ไปปลามาได้ปลาเสร็จแล้วไม่มีจบครับพี่เจี๊ยบเนี่ยจบยากครับต้องเดินไปซื้อผลไม้อีกเดินผ่านเงาะมาเดินผ่านลำไยมาอะไรที่ผัวชอบกินเดินผ่านหมดครับแต่ลูกบอกว่าอยากกินแตงโมจัดไปครับครึ่งลูกตอนนี้ราคาแตงโมครึ่งลูกห้าสิบบาทตอนนี้ได้ของครบแล้วครับกลับไปไลฟ์สดทำกับข้าวกัน